สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ ที ที เอส Channel นะครับ สู่เกม Contraband ใน Day ที่ เจ็ด นะครับ กับอันเดิมคือสะพานเสียหาย แต่วันนี้บรรยากาศดีนะ เออวันนี้บรรยากาศดีอะค่อนข้างโอเคเลย ผมจะทำการปรับปรุงค่ายของเราให้ดีขึ้นในการหาเงินก่อนนะครับ ตอนนี้มีผู้ต้องสงสัยอยู่สองท่านคือสีดำกับซาฮารีนะครับ งั้นเราจะมาเปิดด่านกันเลยดีกว่ามา ถือลูกซองเลย <laughs> safe zone มีปืนใหม่ครับวันนี้ซื้อมาเก้าเจ็ดร้อยดอลคุ้มจะจัดรถล้อเรียกว่าล้อขวาหลังเอียงครับ มองจากสายตาก็รู้คือผมมาตรวจจนเก่งแล้วตอนนี้สวัสดีครับ เฮ้ยเอาโทษทีเดี๋ยวเอาปืนลงก่อน ผมไม่อยากถือปืนเลยผมกลัวแบบ กลัวเบ้งว่ะ เอ่อประกาศจับไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตซื้อขายเหมือนเดิมไม่มีว่ะ ไม่มีอะไรขายเขา
Пропшаю от документ.
นี่คือเอกสารเอ้ยแต่นี่ไอ้คนนี้มันน่าหล่อนะเอ้ยมันน่าหล่อนะไม่ค่อยเจอเลยนะ หน้าตรงเป๊ะหมวกยังใส่ถ่ายรูปเหรอแต่นี้เขาไม่ถอดหมวกถ่ายรูปเหรอครับเนี่ย เพื่อนนี้ดีนะ มาจาก เอ เค โอเคครับ เอ เค ครับ เอ่อผมขออนุญาตตรวจสอบรถสักครู่นะครับรถเอียงน่าจะเอียงซ้ายอะบอกแล้วรถเอ้ยสองฝั่งเลยเหรอ ยางแบนสองครับผมเอ่อทะเบียนรถ ตรวจสอบสักครู่นะครับ วี เอ็กซ์ อ่า หนึ่งแปด อี ที ถูกต้องครับผมถูกต้องไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับขออนุญาตตรวจสอบรถสักครู่นะฮะเปิดเก๊ะดูครับผมหลังรถมีอุปกรณ์เยอะมากครับผม เดี๋ยวไปตรวจข้างนอกครับ เราไปตรวจข้างนอกกันนะครับ แต่ผมว่าแอบดีนะเพราะว่าเราสามารถตรวจไฟอ่าไฟ ยู วี ตั้งแต่ในในแบบสัมภาระได้เลยตอนนี้เป็นแพดน่าจะผมเข้าใจว่าเขาเอาแพดมานะ คือไม่ต้องแบบ ไปนั่งแงะที่ละอันเหมือนที่เราเคยทำนะคือมันมันแบบเสียเวลามากๆครับจริงอะพูดจริงเลย เอ่อไม่น่ามีครับคิดว่าไม่น่ามีแล้วครับผมว่าคนไม่มีไม่น่ามีอะไรหรือเปล่าวะ พูดอย่างเงี้ยแค่อะไรมีเรื่องทุกที อ่าเป็นแค่รถครับผมแล้วก็เดี๋ยวอุปกรณ์พวกนี้ก็น่าจะเรียบร้อยอะเช็คเช็คนิดนึงก็ได้อ่ะไม่มีอะไรครับ เก็บของได้จ้า จับวะ
Maduro.
เรียกว่าพลตำรวจแล้วกัน เอ่ออุปกรณ์นะครับ สบู่สี่กระเป๋าสองธัญพืชสามกระเป๋าสี่สองสามโอเค ถูกปะวะ ถูกปะวะ นี่ไงสี่ เป๋าสองสามถูกต้อง ทุกอย่างถูกเอกสารดีมาก เอ เค ไม่มีอะไรผิดปกติเลยอ่ะมีแค่ยางนิดหน่อยครับก็ไม่น่าจะมีผลอะไรครับผมเชิญครับผม คนแรกผ่านแล้ววันนี้สวยว่ะ วันนี้เปิดสวยเออคาริตันก็ต้อนรับคุณนะครับผมยินดีด้วยครับผมยินดีด้วยฮะ มีคนไหมอย่างเนี้ยมีคนเหรอ นี่จะไม่ช่วยงานกันเลยทั้งวันวันเนี่ย ผมจะจ้างมาทำไมวะพูดถึง สวฮะ
Atajcie.
อะไรอ่ะผิดอะไร ผิดอะไร ผิดอะไรวะ มีอะไรผิดอ่ะ
Atreć, akrovrotaj.
เออมาคือ คนแรกก็โดนเล่นซะแล้ว ชื่ออะไรชื่อไม่ตรงโดนไม่ต้องเข้าเออไม่ต้องเข้าโดน โดนโดนหมด น้ำหนักเกินอีกระเบียบผิดโดน โอ้โหอะไรวะ สามพันห้า สามพันห้านี่เกินแน่นอนครับเกินแน่นอนนะแล้วก็เดี๋ยวเราตรวจเอ่อนิดหนึ่งอะเป็นพิธีเหมือนเดิมครับผมเออยงยางมีแบนไหมฮะเนี่ยอ่าไม่แบนนะครับผมทะเบียนรถ เจ แซด เจ แซด เอ็ม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด แซด เจ ถูกต้องครับผมไม่มีอะไรผิดปกติอะ น้ำหนักรถเกินน้ำหนักรถเกินโอเคมีอะไรซ่อนปะไม่มีเนาะปกติรถที่ใหญ่มันจะซ่อนตรงตรงตรงไอ้ฝากระโปรงน้ำมันตรงนี้กัน ไม่น่ามีแล้วล่ะผมเอะ กำลังจะปล่อยเลย กำลังจะปล่อย
Alać meno.
มันจะมันอะไรเข้ามาเนี่ย โอ้โห L เล็ก
Ada daro.
อ่ารับเงินนิดหน่อยแล้วปล่อยไปเหรอดูที่มีกี่
Durva duraš.
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ คิดว่าจะมาซื้อผมได้เหรอเท่าไหร่เหอะ สี่เก้าศูนย์ <laughs> ไม่เอาดีกว่า ลังเลแต่ไม่เอาแล้วกัน
Taju,
มันใจใจแกว่งใจแกว่งโทษมันอึดใจหนึ่งมัน
zjem rakowy.
เมื่อกี้เพิ่งโดนไปร้อยสี่สิบกันเลยแบบได้คืนก็ดีนะ <laughs> แต่ก็ไม่เอาแล้วกัน ตัดใจเว้ย ตัดใจตัดใจ
Ada?
อ่ะ
Хорош, товарищ.
เคลียร์ด้วยจ้า โอ้เมื่อกี้นิดนึงครับเรียกว่าใจผมไขว้เขวไปหน่อยนึงครับ เหลือซาฮารีถ้าซาฮารีมาคือเล่นเลย ซาฮารีมาคือเล่นเลยบอกให้ว่าจับกลุ่มโดยไม่ถามอะไรทั้งนั้น ปึ๊บ สวัสดีครับจะบอกว่าต้องไล่ล่านะ แปดร้อยกว่าเก้าร้อย แปดร้อยเจ็ดสิบรับทราบครับผม
Отдайте варежу командир.
อ๋อสวัสดีครับผมเชิญเลยฮะ มาจากซาฮารีป่ะครับเนี่ยหรือเปล่าครับเนี่ย
Пропша радо.
ขอดูเอกสารหน่อยนะครับซารีหน้าตาถูกต้องไหมครับเนี่ยอ๋อถูกต้องฮะ มาจากซารีเหรอครับโอ้โหโชคร้ายมากครับเรากำลังรอรอคนคุณอยู่เลยฮะ <laughs> เราก็รอเรากำลัง <laughs> เรากำลังรอคุณอยู่เลยครับผมน่าจะใช่นะฮะ ตรวจเลยแล้วกันละเอียดยิบเอ่อ ทะเบียนรถสี่เก้าแปด เอ็น เจ ถูกต้องครับผมขออนุญาตเอาของออกนะฮะ
Madre
ระวังแน่นอนครับผมไม่ต้องห่วงครับผมระวังให้เสมอครับผมสบายใจได้อะ อืมไม่มีเหรอวะ เฮ้ยซารี่นะ อีกแล้วอีกแล้วไม่เชื่อผมไม่เชื่อ ผมไม่เชื่อสายตาตัวเองหรอก ข้างหน้าหรือเปล่าข้างหน้าหรือเปล่า อยู่ไหนวะ เฮ้ย ซาฮารีมันจะรอดเหรอ ซาฮารี กันชนหรือเปล่ากันชนหรือเปล่าหรือยางหรือยางก็ไม่มีอยู่ไหนวะ เฮ้ย เอาดีๆอยู่ตรงนี้ หรืออยู่นี้ไม่มีอ่ะ ไม่มีก็ต้องมาลุ้นกันตรงนี้ละลุ้นตรงนี้ละ หรือจะนี่วะ จะต้องปล่อยเหรอ ใช่เหรอ เฮ้ยไม่จริง เฮ้ย ไม่มี ซาฮารีมันจะรอดเหรอ ไม่มี ไม่มี <laughs> อันเนี้ย ไม่มีเหมือนกันเฮ้ย อะไรดำๆอ่ะ โอเคไม่ใช่
Wać was.
<laughs> เฮ้ยมันรอดอ่ะ
Maturo.
รอดเหรอ จริงปะ รอดจริงปะ เฮ้ยมันเฮ้ยแต่มันเอาจริงมันไม่ผิดนะ ก็ต้องปล่อยปะอ่ะปล่อยอีกแล้ว เฮ้ยอะไรผิดเดี๋ยวมีอะไรผิดปะ ทุกอย่างไม่ผิดเลย ทุกอย่างไม่ผิดเลย เนี่ย สอง ปูนสอง เป๋าสามถูกหมดเลยอ่ะไปปะ
Rado tuksayu
โดนอีกแน่เลยอ่ะโดนอีกแน่เลย เศร้าอ่ะ โดนปรับอีกแล้วอ่ะ <laughs> เราก็ต้องทำอย่างถูกต้องนะเพื่อนๆเราจะไม่สามารถยัดยาอะไรเขาได้นะครับไม่ควรทำอย่างนั้นนะครับ เอาถูกเฉยเลยโอเคมีกำลังใจหน่อยวะ
Nego dajna.
สวัสดีตอนเช้านะครับ นี่ไงเราไม่ควรอคติทุกคนเราห้ามอคติกับคนที่มาจากหมายจับแบบนี้นะ <laughs> เราผมอคติกับผมก็เลยแบบไม่เชื่อใจเขาไปแล้วอะ
Art matura.
จริงๆเขาเป็นคนดีนะ อาคาริตันไม่น่าผิดบางเพื่อน ดูกันหน่อยแล้วกันนะดูกันหน่อยแล้วกัน
Was zarób taneczko?
ผมจะได้เงินไหมล่ะฉัน
A ja lejno
อยากซื้อของจากคุณนะ
do was.
มันไม่มีของขายดิช่วงนี้ไม่ได้ออกล่าเลยเพื่อน เออเดี๋ยวมารอบหน้ามารอบหน้า
Nie madro eto dura.
นิมมานิมมาแป๊บหนึ่งนิมมาแป๊บหนึ่ง เช็คดิ ไม่น่ามีอะไร เอ่อ แซด แซด เก้าศูนย์สี่ห้า แซด บี ถูกต้องครับผม เอ่อไฟหน้าแตกไหมไฟหน้าขวาแตกนิดนึงครับผมไฟหน้าขวาแตกนิดนึงนะฮะไฟแตกหนึ่ง ยังไม่แบน ผิดกฎหมายไม่เจอแล้วก็มีอะไรมั่ง อืมยางไม่มีครับยางไม่มีครับหมูสองตัวหมูก็ไม่น่าเป็นไรมั้ง ต้องเอาไปดูไหมอะ ไม่เอาเนอะไม่น่าเป็นไรหรอก ไฟหลังเออไฟหลังแตกสองนี่ เอ่อกันชนกระจกไฟแตกสองดวง ตัวถังเสียหายไหมไม่น่าไม่เสียนะไม่เสีย ที่เหลือดูโอเคนี่คืออะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะไม่เป็นไรมั้งอ๋อที่ใส่น้ำมัน อืมน้ำหนักเอ้า เกิน สามพันห้าร้อย นี่นาระเบียบการเข้าใช่ใช่ผมลืมผมลืมระเบียบการเข้าไปได้ไงอะ ระเบียบการเข้าผิดครับผมเพราะว่า เนี่ยน้ำหนักเกินห้ามเข้าโอเคขอโทษด้วยครับคุณเนื่องจากน้ำหนักเกินนะผิดอะไรวะ <laughs> น้ำหนักเกิน <laughs> น้ำหนักเกินเลยเข้าไม่ได้ขอโทษด้วยนะเพื่อน นายต้องทำใจว่ะปิดประตูไป ไม่ช่วยสักอย่าง วันนี้เงินไม่ค่อยดีเลยครับเงินไม่ดีเลยเอ่อผมสามารถที่จะอัปเกรดอะไรได้บ้างดูดิ พันห้าละ พันห้า อืมสำนักงานใช้สองพันเปลี่ยนเป็นแบบนี้อยากทำสำนักงานอะ รั้วยังไม่เอาได้ไหม ค่ายทหารไม่เอา ไม่สำนักงานก็ถนน เป็นไงมั่งออกไปเลยเพื่อนโทษทีนะโทษทีนะ ฮึบฮึบ ถูกปะ เออแปดสิบครับผมโอเคเยี่ยมยอดครับผมก็วันนี้ วันนี้ก็โอเคหมดเอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ มีภารกิจให้ทำทิ้งของเถื่อนขอไปหน่อยละกันขอไปหน่อยละกันขอไปหน่อยละกันมันเลิกงานเร็ววันนี้ไปหาตังค์ก่อนนะ เออซ่อมรถ จ่าซ่อมให้หน่อยดิถ้าซ่อมเท่าไหร่โหห้าสิบเลยเหรอ ไม่ซ่อมก็ได้ <laughs> งกอะ ขับงี้ก็ได้วะถ้ารถมันไม่ดับก็ไม่เป็นไรหรอกเออขอแค่ไม่ดับก็พอปะเดินทาง เออเราลงทางนี้แล้วออกซ้ายได้ครับผมอย่านะอย่านะ เหรียญเนี่ยชอบเกิดอุบัติเหตุตลอดเลย ทางลัด อาจจะมีการดักระหว่างทางได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เราก็ชอบอยู่แล้วฮะเพราะว่าหิวเงินนะ หิวเงินอยู่แล้วครับธรรมดาครับผมผมอะ ข้างหน้าเลี้ยวขวาแบบ โยกตัวบิด อืม เฮ้ยเฮ้ยมองไม่เห็น ปิดก็ได้ มันมีแค่เราอะทางนี้ไม่มีใครใช้หรอก ข้างหน้าตัดอุ้ยอาชิเมนอะไรอะอ๋อขับมา <laughs> ขับมาร้อยโลแล้วโทษทีอะ อืมไม่มีเบรก ชอบโหมดนี้นะเพราะภารกิจมันแปลกๆดีครับไม่ค่อยได้เจอเหมือนกันค่อนข้างมีมิติในการเล่นเหมือนกันนะ มาแล้วนี่คืออะไรอ่ะ เอาเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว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 เฮ้ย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 เดี๋ยวอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าหลบก่อน <laughs> โอ้ยอย่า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 ผมเราแต่งเอออยู่ข้างหลังอีก อืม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 เออโดนระเบิดเฮ้ยรถรถพังรถพังเฮ้ยโอ้โหตุ้ม โอ้โหโอ้ยจะโผโถพอพังได้ไงวะ โอ้แล้วมันมันไม่บอกว่ารถพังได้ด้วยหรอกโอ้โหสภาพกูเออได้บังเกอร์มาอันหนึ่ง <laughs> ได้บังเกอร์มาอันหนึ่งนี่ไงล่ะ เอาไม่มีเอาเอาโถรถพังก็หายเหรอ เออ ใส่นัดแป๊บหนึ่งแล้วเอออยู่หมัดมันไส้นักรถก็ไม่มีกลับบ้านนะกลับไงวะเนี่ย เอามานี่เลย อืมไม้หมด มีอะไรมั่ง คุ้มไหมเนี่ยได้เก้าสิบลดสองร้อยห้าสิบอืมขาดทุนอีกแก เอาไหมหมด เฮ้ย หรือคนมาละภารกิจอะคนละภารกิจด้วยนะเราไม่มีรถมันทำไงอะ เฮ้ยจ่าผมไม่มีรถนะเนี่ย คืออะไรอะไปยังหาที่ที่ของเถื่อนแล้วค้นหาของเถื่อนมา ยอมรับ ครับ แมป ฮะฮะ ตรงนู้น ไกลปะ โอ้โหเดินไปหรอ ถามจริง โอเคทุกคนคือผมจะบอกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่รถมันเสียหายนะครับใครที่เล่นเกมนี้นะพยายามซ่อมนะอย่าทำเหมือนผมนะครับเรียกว่ารถ ไปแล้วฮะ สองร้อยห้าสิบ อืม นี่ไงเป็นที่มาคำว่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายไงเนี่ยถ้าผมซ่อมห้าสิบดอลไปก็จบแล้วแต่มาเสียสองห้าศูนย์รถระเบิดทั้งคัน บ้าบอคอแตกที่สุด ไกลปะเนี่ยโอ้โหไกลด้วยเราสามารถโบกรถไปได้วะมันมีฟีมันมีฟีเจอร์นี้ไหม ผมขอฟีเจอร์นี้ด้วยได้ไหมผู้พัฒนายังมีอยู่ไหม ผมขอฟีเจอร์แบบโบกรถได้ปะวะ ผมมันลำบากเกินน่ะงั้นทำไงอะเนี่ยดูดิ มันไม่ทันเนี่ย มันไม่ทัน ทำไงทันวะกระโดดเดินมะมันเคาน์เตอร์เลย <laughs> ทันมั้ยเนี่ย ศูนย์ เออได้อยู่ยังยังทันอยู่ยังทันอยู่แล้วไงต่อ จะบอกมันหนีได้นะเฮ้ยมันหนีได้เหรอมันหนีได้เหรอ มันหนีเหรอ เฮ้ย โอ้เราวิ่งตามนะไม่มีรถตามเฮ้ย ค้นหาของเถื่อนเฮ้ย เฮ้ย เอาว่ะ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  มันจะง่ายอย่างนี้เลยเหรอวะ มันจะมาถึงเปิดกระเป๋าแล้วกลับบ้านอย่างนี้เหรอเหรอ ไอ้กูว่าแล้วกูว่าแล้วมันจะง่ายอย่างนี้เลยเหรอวะมันจะง่ายอย่างนี้เหรอโอ้ไม่มีทางอยู่แล้วโอ้เกมไม่มีทางให้เราเล่นง่ายๆอย่างนี้หรอก อืมหนึ่งแปะหนึ่งแปะเอาไปหนึ่งแปะหนึ่งแปะอีกหนึ่งแปะหนึ่งแปะ ว้า ชีวิต อืมโดนไหมโดน โดน โดน โดนหมดแม็ก ไม่หมดชัวร์เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกชัวร์ชัวร์ อยู่ไหน อยู่ไหน เรียกออกมา มีอีกปะ นั่นไงโอ้โหบอกที่ตาโอ้โหโอ้โหใกล้ๆเลย เปลี่ยนปืนไปหนึ่งอืมอืมอืมโอ้ยอย่าอย่าอย่า แป๊บนึงจุกอยู่จุกอยู่นึงนึง โอ้ นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่เรียบร้อยสามนัดปืนพกวันสามนัด สอง สามอยู่ สี่ร้อยเก้าสิบอิ่มแน่นอน แต่ลดไปแล้วด้วยเอานี่มา โชยุมาเอาโชยุหน่อย มีอีกไหม แถวนี้มีนี่ไม่ใช่เหรอเออศพเพียบศพเพียบขอหน่อยครับ กระสุนอาก้ากระสุนพกปืนกลเบาไม่มีปืนกลเบาอ่ะเดี๋ยวให้ไปเก็บในคลังก่อนนะ เฮ้ยเต็มเต็มบุหรี่เต็มแล้วบุหรี่เต็มแล้วกันทิ้งนี่ หรือปืนพกไว้ดีกว่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน เอาแล้วไปไงต่อเนี่ย จบแล้วเหรอกลับบ้านได้โอเคเดินกลับบ้านครับ ชีวิตของผมนะฮะ รถก็พัง ดีได้ตังค์มาหน่อยโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตสคริปต์ไปหน้าทางเข้าเลยแล้วกันนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะ ก็ถึงสักที บทเรียนจากครั้งนี้คือรถเสียควรซ่อมนะ มีรถอยู่ปะเนี่ย โอเค โอ้ รถเสียควรซ่อมนะครับอย่าฝืนนะครับทุกคนนะอย่าทำเหมือนผมนะฮะ เศร้าเลยเมื่อกี้ ซึมเลยอะ ขอต้อนรับกลับบ้านครับสหายรับทราบครับตอนนี้พันเอ่อพันเก้ายังซื้อไม่ได้ว่ะทุกคนแป๊บหนึ่งฮะ เอ่ออันนี้ฝากฝากฝากก่อนเออนี่เดี๋ยวเก็บไว้ขาย ระหว่างการเดินทาง อันนี้ยังไม่ได้ใช้เก็บฝากโอเคครับประมาณนี้ฮะแล้วก็เดี๋ยวลูกซองเอาไปครึ่งหนึ่งพอละประมาณนี้รับทราบเรียบร้อย เอ่อคน ผู้ต้องหาคนหนึ่งผมยังไม่เอาไปแล้วกันนะผมว่าไม่น่าไปหรอกเนอะไม่น่าหนีหรอกไม่เช้าว่ากันใหม่ จบไปกับ day เจ็ดนึกว่าง่ายปะโถ เหนื่อยทุก อี พี ไม่เคยมี อี พี ไหนสบายสักอัน นะโอเคเรียบร้อยกับ day เจ็ดนะครับยังไงก็ขอบคุณมากที่ติดตามเราด้วยนะครับก็ โอ้ยกูจะโอ้กูกำลังจะบอกลากูจะกำลังจะบอกลาเพื่อนทุกคนผมอยู่แนวหน้าเองแนวหน้าผมเล่นบ้านผมเล่นบ้านผมเล่นจุกบ้านจุกบ้าน อืมซัดก่อนได้เปรียบซัดก่อนได้เปรียบ ใครมันยิงระเบิดตรงนี้วะ อืมอืมอืม หลบซิกแซกซิกแซกโอ้เยอะเยอะนี่หนึ่ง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 ไม่โดนหัวโดนหัวครับโดนหัวครับเรียบร้อยครับ มาไกลๆมาไกลๆอุ้ยซ้ายซ้ายซ้าย โดนอยู่นะ เอ้ยแม่นอยู่อ่ะ โชว์มิอ๋อลูกซองไกลๆไม่โดนหรอกเพื่อน อือ อืออืออือ อือ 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 ใครมายิงใกล้ๆนี่วะ นี่ <laughs> อัดกำลัง <laughs> อัดกำลังใกล้ๆนี่เลยแล้วกัน นี่ อือ เติมก่อนเติมก่อน นี่ <laughs> อัดหน่อย อัดหน่อยยังไงต่อโอ้โหเยอะเยอะกันเยอะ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 อืมมันไม่เป็นไรมันกระสุนมันกระจายกระสุนมันกระจาย กระสุนมันกระจายจะนอนก็ไม่ได้นอนจะ นอนก็ไม่ได้นอนเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาจะเอาหมดหมดหมดเติมแป๊บนึงหมดหมดแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึง ใครมันยิงไล่หลังมาวะ อืมไม่โดน ไม่โดนสักทีพอละ เปลี่ยนปืนนะ <laughs> ปืนนี้ไม่โดนเลย <laughs> ยิงไกลๆไม่ดีเลย เออได้อยู่อย่างเงี้ยพอได้อยู่ เออเรียกว่า ตายเถอะ โอ้หกร้อยเฮ้ยเอาว่ะโอ้ค่าเป็นสิบแปดโอพีปะล่ะ โอ้ฝีมือว่ะฝีมือขออนุญาตอัปเกรดบ้านเลยละกันไหนๆก็ <laughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้วเออได้ตังค์ก็จะไม่พอพอเฉยเลยมา เออเราอัปเกรด สำนักงานเราก่อนไหมเพื่อนนะเพิ่มความสามารถ ความจุ เพิ่มนักโทษเก็บได้ด้วย ค่ายทหารเออ เจ้าที่ตำรวจปฏิบัติหน้าที่สถานที่นั้นพักใส่ขนาดใหญ่ช่วยคุณจ้างอันนี้จ้างเพิ่มขึ้นยังไม่เอาละกันถนนช่วยอะไร การเข้าถึงด่านของคุณอย่างมีนัยสำคัญมักถูกเลือกโดยผู้ขับขี่พิจารณา อาหาเพิ่มจำนวนผู้มาเยือนต่อวัน อันนี้ก็เอ้ยนี่ดูดีอันนี้เป็นการเพิ่มรายได้นะเป็นการเพิ่มรายได้แต่ก็อาจจะเพิ่มรายจ่ายเพราะว่าถ้าเกิดเราตรวจผิดอืม อันนี้คือเก็บลงรถได้เพิ่มขึ้นอ่าฮะ อัปเกรดโซนเพื่อลดเวลาในการใช้ขนย้ายสินค้าขนย้ายก็ไม่ได้ใช้เวลาเยอะขนาดนั้น อืมเพื่อขยาย ระยะเวลาทำงานหน้าด่านของคุณโอเคเท่ากับว่าถ้าเราถ้าเราขยายถนนเนี่ยเราต้องขยายไฟด้วยเพราะมันจะเพิ่มเวลางั้นผมเอาถนนเลย <laughs> เอาอย่างแรก มาแล้วต้องแตกต้องแตกต้องแตกถนนต้องดี เรียกว่า ถนนตัดผ่านเนี่ยโอ้ถนนต้องดีก่อนอย่างอื่นว่ากัน <laughs> ถนนมาเลยความเจริญกำลังมาความเจริญดูสิถนน ถนนสวยเลยถนนสวยเลยแค่ปูอิฐบล็อกก็พอสวยเลยแค่นี้ หลอมหลอม อันอื่นเละเหมือนเดิมปะนอนดีกว่า นอนจริงนะ โอเคครับผมทุกคนนะอ่ะก็ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับกับ Contraband Police นะครับก็ยังไม่เล่นต่อไปนะครับกับ Day ที่เจ็ดนะครับวันนี้ก็เรียบร้อยก็ <laughs> นัวกันจัดรถพังอยู่ไหนวะรถพังโอ้บ้าบอนะฮะก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับเจอกันใน part ต่อไปแล้วกันนะครับฝากกดไลค์ subscribe ด้วยครับอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วแล้วคลิปแยกสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างทุกคนเจอกันใน part หน้านะครับ บ๊ายบายครับทุกคนนะ